มันคือเกมบลัฟทางการเมืองไงเขาถึงยังไม่ยุบไงเพราะเขาบอกว่าถ้าเกิดคุณเลือกเขาก็จะเดินหน้าทำตามข้อตกลง
ก็ เอา ก็คุณกำลังบีบเขาให้เลือกไง
ใคร
เหนื่อยไหมที่แบก ชาวเน็ตบอกยอมรับแบบด้านๆว่ามันเป็นเกมทางการเมือง ทั้งที่ก่อนหน้านี้เพื่อไทยอ้างตลอดว่ายุบสภาไม่เกิดผลดีต่อประชาชน ว่าแต่สิ่งที่ทำตอนนี้แปลว่าไม่ได้เห็นหัวประชาชนเลยใช่ไหม
อาจารย์ก็จะมาบอกว่าถ้าเกิดไม่เลือกพรรคเพื่อไทยยุบสภามันจะเป็นปัญหาว่าพรรคเพื่อไทยไม่เห็นแก่หัวประชาชนเลยดิถ้าอย่างนั้นน่ะ
ผมว่า
เรียกได้ว่าช่วงเช้าที่ผ่านมาเป็นเกมชิงไหวชิงพริบทางการเมืองแบบสุดๆ เมื่อพรรคประชาชนแถลงเตรียมสนับสนุนอนุทินเป็นนายกคนที่ สามสิบสอง ภายใต้เงื่อนไข ห้า ข้อรอทางภูมิใจลงนาม
พรรคประชาชนจะให้ความเห็นชอบแก่คุณอนุทินชาญวีรกูลโดยจะต้องตกลงเงื่อนไข
ต่อมาแกนนำพรรคเพื่อไทยก็ได้ออกมาบอกว่าตอนนี้ภูมิธรรมยื่นทูลเกล้าขอยุบสภาแล้วให้เหตุผลว่าหากมีรัฐบาลเสียงข้างน้อยคงกระทบต่อการทำงานทำให้อนุทินชวดตำแหน่งนายกแบบเฉียดฉิว
มันหลายสาเหตุมากนะครับ คิดดูง่ายๆว่ามันเดินต่อไม่ได้อะนะครับ
ขณะที่อาจารย์นิวก็ไม่สนกระแสตีกลับจะโบยให้พรรคประชาชนผิดให้ได้อ้างเพื่อไทยเคยโหวตให้คุณมาแล้วครั้งหนึ่งแต่คุณกลับไม่โหวตให้เพื่อไทยเลยเนี่ยนะใครกันแน่ที่ตบัดสัตว์
แต่คุณกลับไม่โหวตเลยแม้แต่ครั้งเดียวทั้งนั้นที่คุณมีอำนาจที่จะโหวตได้และทำในสิ่งที่คุณคุมเกมได้ด้วย
เลือกตั้งใหม่พรรคที่จะถูกยุบไม่ได้ไปต่อก็คือส้มนี่แหละฟังแล้วชาวเน็ตก็อดถามไม่ได้จริงๆแบกขนาดนี้เขาให้พี่เท่าไหร่คะเนี่ย
ถ้าพรรคประชาชนไปโหวตให้คุณอนุทินเนี่ยนะครับพรรคประชาชนเตรียมตัวลงลงได้เลย
บางก็บอกว่าแว่นไม่เคยเข้าข้างส้มอย่าบอกว่าเชียร์มาตลอดนะฉันขำพูดแบบมาหาเสียงให้เพื่อไทยเป็นโฆษกพรรคตัวซีเคทปะเนี่ยช็อตอาจารย์นิวไปโพสต์เอาไว้ว่าเพื่อไทยได้คะแนนเกือบ สิบเอ็ด ล้านเสียงสูงกว่าพรรคภูมิใจไทย สิบ เท่าพรรคประชาชนโปรดอย่ามองข้ามเสียงของประชาชนทำเอาคุณสิทธาถึงกับลั่นอาจารย์นิวมาช้าไปสองปีหรือเปล่าตอนนั้นเพื่อไทยก็มองข้ามเสียงข้างมาก สิบสี่ ล้านเสียงก่อนนะ
ผมผมมองว่าแกพูดถูกต้องทุกประการเลยแต่แกมาช้าไปสองสามปีต้องพูดตั้งแต่ตอนตบัดสัตว์แล้วสิ
เช่นเดียวกับอาจารย์ติ่งที่ถามกลับมารักทำไมตอนนี้ตอนที่จะเสียฉันไปทั้งที่ตอนนั้นเพื่อไทยก็จับมือเสียงข้างน้อยถีบหัวส่งพรรคเสียงข้างมากเขาเหมือนกัน
ก็พรรคพวกนี้ที่ไปนั่งร่วมรัฐบาลกันอยู่มันก็เสียงน้อยเหมือนกันแต่คุณก็ไปสลัดสิบสี่เขาเหมือนกันน่ะ
เข้าใจคำถามแล้วอ่ะเข้าใจคำถามแล้ว
โซเชียลบอกตอนนี้เพื่อไทยนี่แหละที่ทำตัวงองแงเหมือนละอ่อนลืมการกระทำในอดีตของตัวเองไปซะหมดแต่คนทั้งประเทศเขาไม่ลืมจ้ายิ่งพลิกลิ้นไม่เห็นหัวคนไทยแบบนี้เลือกตั้งรอบหน้าคงต้องเหนื่อยหน่อยนะเรียกได้ว่าสถานการณ์การเมืองไทยในตอนนี้เปลี่ยนแปลงเร็วมากจนเดาทิศทางอะไรไม่ได้เลยล่าสุดลุงอ้วนภูมิธรรมก็ออกมาแถลงต่อว่ายื่นยุบมาตั้งแต่เมื่อวานเพราะการเมืองกำลังบิดเบี้ยวจึงต้องคืนอำนาจให้ประชาชนด้านโซเชียลก็ถามเพิ่งรู้หรอว่าบิดเบี้ยวเหลี่ยมทุกดอกแล้วจะมาบอกเพื่อนกันแบบนี้ใครจะไว้ใจล่ะคะ